และจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่าย ขอบคุณ จี เอส วี มวยไทย พร้อมด้วยสนามมวยเวทีมวยราชดำเนิน บริษัทบุญส่งโอสถจำกัด ยาดองเหล้าตาเกาเหรียญ ยาแก้ไอตราอาปาเช่ เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่ น้ำมันยาตรามาวิน แป้งโยคีในรัศมีวงกลม ยาดมตราไผ่คู่ คนสวยมีไว้ดูไผ่คู่มีไว้ดม พร้อมด้วยบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดครับ ผู้ผลิตและจำหน่ายทิฟฟี่ ซาร่า แอนตาซินเยล แอนตาซินชนิดเม็ด ไดฟิลีน เบนด้าห้าร้อย ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร รวมถึงดีออกไซด์ขอบคุณท่านในห้างวินัยวีระภุชงค์ครับผู้ให้การสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดขอขอบพระคุณครับ
พยายามจะเบียดจะชนเร็วขึ้นแล้วนะครับเพชรสองเล ขยับเข้าไปดูว่าจากัว ซ้ายหน้าแม่เวลาออกสวยๆนะครับแล้วก็โดยเฉพาะลูกเกี่ยวแล้วก็โต้คืนด้วยแข้งขวาก็ทำได้ดีเอาละครับถึงตัวตลอดอีกแล้วนะครับพยายามจะเบียดจะปล้ำในตีพอเริ่มตีได้ดีเสียงเชียร์ก็มาเหมือนกันนะครับแต่ว่าต้องทำให้ต่อเนื่องกว่านี้จากัวพยายามจะกดแขนไล่แขนเอาไว้ วงในแม่ก็ยังตีกันไม่ถนัดแล้วครับกรรมการต้องแยกก่อนครับ
อ่ะเกมนี้ยกนี้เกมเปิดแล้วนะครับเพชรสองเลครับเดินเดินเร็วขึ้นครับโอ้ยกเข่าเข้าไปแทงเข่าเข้าไปครับอ่าชนอย่างเดียวแทงเข้าไปครับอ่าวงในนี่จากัวแก้แก้ได้ไม่ได้ครับอ่าเจอยกเจอเสียบแบบนี้แข้งขวาอ่าตื้อเขาบอกว่าตื้อเท่านั้นที่ครองโลกครับพี่บอล
ครับโอ้โหดูครับแหมนอกกับในวัดกันเลยครับเดินเร็ววิ่งวิ่งเลยครับว่าเพชรสองเลมาจากหัวแม่เดี๋ยวแกออกซ้ายเดี๋ยวแกออกขวา แม่ไหนจับยกยกมาโอ้โห นี่ครับจากัว ดีดแข้งสกัดไว้โอ้โหดูครับ โอ้โหอ้าวเริ่มเริ่มนี่ครับไม่ต้องจับก็ยกเสียบเลยโอ้ยศอกครับจากัว
พยายามจะขวางเอาไว้นะครับแต่ว่าเพชรสองเลนี่ไม่สนนะครับชนถึงตัวอย่างเดียวรู้นะครับว่าอยู่นอกนี่แม่จากัวนี่หลากหลายเหลือเกินนะครับ มีศอกด้วยและแข้งนี้ออกได้ทั้งซ้ายทั้งขวา เอาขยับเข้าไปซ้ายหน้าโอ้เริ่มจะแทงได้หนักๆเหมือนกันเลยครับเพชรสองเลในตีถ้าหนีไม่ออกดิ้นไม่หลุดนี่เป็นเรื่องได้เหมือนกันนะครับคู่นี้เพราะว่าเริ่มจะแรงขึ้นมาตามลำดับแล้วครับเพชรสองเล
อ่ะนอกกับในชัดเจนนะครับฝีมือแข้งดักทีมนี่อยู่ที่แดงครับเข่าแทงเจ็บๆอยู่ที่น้ำเงินนี่ยกยกเข้าไปครับอ่าติดตัวติดตัว ยกไม่ยกเสียบมาครับตีคืนมา ล็อกล็อกตีไปครับสอดแขนล็อกมาโอ้ใช้กำลังกันเยอะมากนะครับยกนี้ยกที่สามเท่านั้นครับ
โอ้โหนี่ครับ ว่า วิ่งวิ่งเข้าไปครับเพชรสองเลจากัวครับมาดีดแข้งสกัดมาไม่ไม่ต้องมาอยู่ใกล้ไม่ต้องอยู่ใกล้ ดูครับมา เสียหลักล้มลงไปอยู่ข้างล่างครับโอ้โหดู อาจารย์ไพฑูรย์แงะแกะออกมาครับขวาไปก่อน มาไหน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 อันนี้ครับมาโดนเหลี่ยมบิดพลิกล้มลงไปครับ มาวิ่ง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 เข้าไปครับโอ้ยหมดยกสามแบบสุดมันเลยครับ สบู่สมุนไพรที่เป็นแผนโบราณต้านผิวหนังอักเสบมีกลิ่นเหงื่อกลิ่นตัวกลิ่นคาวใช้สบู่สุขสกินสั่งซื้อโทรศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ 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 ศูนย์หรือว่าที่ไลน์แอททีวีเก้าเก้าเก้าขอบคุณคุณณรงค์ว่องประเสริฐการบริษัททวินสเปเชียลจำกัดพร้อมด้วยอุปกรณ์พรายอุปกรณ์มวยระดับพรีเมียมส่งเสริมสนับสนุนอุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขันของศึกเพชรยินดีของเราในวันนี้ขอบคุณอุปกรณ์พรายอุปกรณ์มวยระดับพรีเมียมครับ
ออกมาเร่งตั้งแต่ต้นยกเลยนะครับยกที่สี่แล้วนะครับเพชรสองเล พยายามจะเบียดจะปล้ำในตีเข่าตี จากัว จากัวก็มีแข้งนะครับคอยสกัดเอาไว้โอ้โห โดยเฉพาะลูกเกี่ยวแล้วก็ออกแข้งนี้สวยนะครับจากัวเอาไม่สนนะครับเพชรสองเล อยากจะเบียดเข้าไปมาโดนกระตุกแล้วแทงเม็ดนี้นี่เสียหายพอสมควรแล้วครับต้องเดินให้เร็วกว่านี้ครับ
นะแต่ว่าเป็นประเภทแบบ เขาเรียกว่าตุ๊กตาล้มล้มลุกอยู่แล้วครับเพชรสองเลแม่วันนี้ วันนี้จะตีได้ไม่ได้ตีได้ไม่ได้แม่ใกล้เชือกครับ ใกล้เชือกนิดนึงครับกรรมการไพฑูรย์กบกลางงัดออกมา อ่ะบูกับบุญครับอีกคนหนึ่งฝีมือฉาบฉวย อ้าววงในตี ตั้งแขนอ่าตีได้ไหมยัดคืนมาจากกั้ว ขวางไว้เสียบมาครับมาในในล้วนๆในล้วนๆ เพชรสองเลแกก็เดินเหมือนเครื่องจักรครับยกไปเรื่อยครับ
อ่าจากกัวซ้ายครับโอ้โหดูครับ อ่าบูกับบุญครับตอนนี้ นะฮะ จับในนะฮะไล่แขนมามันอยู่ข้างเชือกไปนิดหนึ่งครับอาจารย์ไพฑูรย์เดินแกะมา มาตอนนี้เดินเร็วไปอีกเดินเร็วขึ้นไปอีกครับเพชรสองเลจากกัวมาเดี๋ยวออกซ้ายเดี๋ยวออกขวาครับดีดแข้งสกัด นี่ครับโอ้โห
แม่จังหวะสลับขาเตะนะครับของจากัว ออกได้สวยนะครับเพชรสองเลก็ไม่ยอมนะครับพยายามจะเบียดจะชนอย่างเดียวในมาดูกันที่วงในตีได้หรือเปล่าเอาละครับตีกันไม่ถนัดกรรมการต้องแยกก่อนแทบจะวิ่งเข้าใส่เลยนะครับเพชรสองเลตีตีตี โอ้โหแต่ว่าจากัว อาศัยหลักเหลี่ยมนะครับมีลูกขวาลูกกระตุกแล้วก็แทงดีครับ
อีกคนหนึ่งขยันครับอีกคนหนึ่งนี่ออกเนื้อเนื้อ อ่า เดินเข้ามาครับเพชรสองเลแข้งขวาแม่ จะไม่เป็นเป้านิ่งครับ จากกัวเนี่ยครับเดี๋ยวตบซ้ายตบขวาแล้วนี่แข้งขวาสวนไปครับถีบไว้ อ่า เดินเดินยกอย่างเดียวแต่แต่ต้องตีให้ให้เจ็บตีต้องมีน้ำหนักด้วยนะครับทางด้านเพชรสองเล
อ่ะนี่ครับ ว่า วิ่งเข้าไปแล้วครับโอ้โหลูกเก่งยังยังไม่ได้โชว์ได้ฉายสักเท่าไหร่ครับเพชรสองเลนี่ครับแม่จะจับจะจับแป๊บแป๊บเจ้า จากกัวแกก็โอ้โหแบบพลิกออกมาได้อีกครับวิ่งวิ่งเข้าไปครับดู นี่ครับปวดหัวครับโอ้แต่เรี่ยวแรงพละกำลังนี่ยังเต็มถังอยู่นะครับเพชรสองเลแต่ว่า ยังหาตัวไม่เจอครับหมดยกสี่พัก วันนี้ขอบคุณนะครับทางโตโยต้าเคมอเตอร์ผู้จำหน่ายโตโยต้าจำกัดบริหารงานโดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ ศูนย์ สอง หก หก สอง หก ห้า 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 จากโตโยต้าเคมอเตอร์ ซี พี เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนบริษัท ซี พี เอฟ ประเทศไทยจำกัดมหาชนผลิตภัณฑ์ ซี พี True ห้า จี สัญญาณอันดับหนึ่งเพื่อชาวทูและ ดี แท็ก ธุรกิจห้าดาวอิ่มทุกที่อร่อยทุกคนโทร ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 บริษัท ซี พี เอฟ Restaurant and Food Chain จำกัดบริษัท ซี พี เมจิจำกัดผลิตภัณฑ์นมเมจิเจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่าย จี เอส วี มวยไทยสนามมวยเวทีมวยราชดำเนินพร้อมด้วยคุณณรงค์ว่องประเสริฐการบริษัททวินสเปเชียลจำกัดขอขอบพระคุณครับ
ทีมงานนี่สั่งเดินต่อยหมัดอย่างเดียวแล้วนะครับเพชรสองเลแต่ว่าถ้าไปปล้ำในนี่ดูว่าจะลำบากจะไม่ทันแล้วนะครับต้องมีหมัดมีศอกนะครับแล้วก็เดินชนอยู่ตลอด โอ้จากัววันนี้ถือว่าสภาพร่างกายนี่น่าจะเข้าที่เข้าทางดีแล้วนะครับนิ่งด้วยนะครับผิววนออกซ้ายออกขวาเข้าในก็ล็อกเอาไว้ก่อน ไม่เปิดโอกาสนะครับให้กับเพชรสองเลนั้นได้ต่อยหมัดสับศอกได้ถนัดแล้วครับ
ก็มาทุกวิธีทางเหมือนกันนะครับเพชรสองเลอ้าวมีต่อยหมัดต่อยหมัดแทงเข่าเอาละครับความพยายามยังยังมีอยู่เยอะเลยนะครับเพชรสองเลอ่าจากัวชกในเกมตั้งรับล็อกไว้กรรมการไพฑูรย์นะครับไพฑูรย์กบกลางงัดออกมา เวลากับ หนึ่งนาทีสี่สิบวิครับทันไม่ทันครับเพชรสองเล อ่าบุกตะลุยต้องบอกว่ามาทุกอย่างเลยนะครับอาวุธแม่ไม้มวยไทยครับ
โอ้โห นี่ครับ มาอีกนาทีครึ่ง อ่ะเอานะตอนให้จนมุมตอนให้จนมุมแม่พลิกออกมาอีกแล้ว จากัว นี่ครับกระโดดโยนเข่าลอย แล้วก็ดูครับ อ่าไม่ต้องมาอยู่ใกล้เพื่อนนี่ครับ โอ้โห มาพอปุ๊บอยากจะรวบไปอีกครับมาเผาเวลาไปครับมาอาจารย์ไพฑูรย์มาดึงแกะแกะออกมาก่อนวิ่ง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 ครับเพชรสองเลวิ่งวิ่งเข้าไปครับกำปั้น มานี่ครับมาเกือบเกือบได้เสียวครับ
พยายามจะไล่ต่อยหมัดอยู่นะครับแต่ว่าวันนี้จากัวหมัดหน้าคอยแย่นอกมีลูกถีบมีแข้งมาเข้าในนี่ก็ล็อกเอาไว้นะครับโอ้โหวันนี้ถือว่าชกละเอียดเลยนะครับจากัว เวลาก็ยังเหลือนะครับเพชรสองเลก็ไม่ยอม พยายามจะเดินแทบจะวิ่งเข้าใส่นะครับแม่พอเข้าไปก็โดนล็อกเอาไว้อีก ดูนะครับ ต้องมีหมัดมีศอกเป็นคำตอบสุดท้ายแล้วนะครับในช่วงโค้งสุดท้ายของยกสุดท้าย ขยับเข้าไปวิ่งเข้าไปดูลีลานะครับแม่ ขยับวนออกซ้ายออกขวาไปเรื่อยแล้วก็ล็อกเอาไว้ ดูนะครับกดแขนเอาไว้ด้วยนะครับแม่ไม่เปิดโอกาสเลยให้กับ ทางเพชรสองเลนั้นได้ต่อยหมัดสับศอกได้แล้วก็มีแข้งขวาคอยสกัดเอาไว้ด้วยครับ
นี่ครับ มาผ่อนหนักเป็นเบาตลอดครับจากัว นี่ครับเพชรสองเล โอ้โหดูครับแม่เวลามันน้อยลงไปเรื่อยๆน้อยลงไปเรื่อยๆแล้วครับโอ้โหดู ว่าวันนี้ หาตัวจากัวไม่เจอหมดยกสุดท้ายอะคาเดมี่ครับวันนี้เอาชนะคะแนนเพชรสองเลราไวย์มวยไทยไปแบบสนุกแล้วครับสนุกตื่นเต้นครับ นี่ครับผู้ชนะของเรานะครับจากัวเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับ อ่ะนี่ครับอ่ะช่วงนี้เดี๋ยวเราจะพักก่อนแป๊บเดียวนะครับเดี๋ยวกลับมารับ